MTCB.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับโอ๊ต Ultimate อีกครั้งในคลิปนี้นะครับ โดยในวันนี้นะครับเราอยู่กันที่โชว์รูม Ultimate Film นะครับ และทางด้านซ้ายมือของผมนะครับ นั่นก็คือรถ TOYOTA VELLFIRE ของพิธีกรชื่อดังมากความสามารถนะครับ นั่นก็คือคุณเสนาลิงนะครับ โดยวันนี้นะครับพี่เสนาลิงเนี่ยต้องการจะ wrap เพื่อเปลี่ยนสีรถคันนี้นะครับ จึงแนะนำให้เข้ามาที่โชว์รูมของเราเลยครับ ซึ่งทาง Ultimate Film นะครับไม่ได้มีเฉพาะแค่ฟิล์มติดรถยนต์หรือฟิล์มติดอาคารเท่านั้นนะครับ ทาง Ultimate เนี่ยยังมี Ultimate Wrap ที่เป็น wrap ใสกันรอยและ wrap สีรถยนต์อีกด้วยครับ และในวันนี้นะครับเราก็จะ wrap สีให้กับรถของคุณเสนาลิงนะครับ เดี๋ยวลองดูกันครับว่าจะเป็นสีอะไรจะถูกใจแค่ไหน ไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับ โดยในขั้นตอนการติดตั้งนะครับ ช่างจะทำความสะอาดพื้นผิวเป็นอันดับแรกก่อนเลยนะครับ และต่อจากนั้นเนี่ยก็จะทำการ wrap เจ้าตัวสติกเกอร์ลงบนตัวรถยนต์ตามชิ้นส่วนต่างๆครับ โดยการ wrap แบบนี้นะครับ ช่างจะต้องมีความชำนาญเป็นพิเศษ เพราะเมื่อติดไปแล้วนะครับ ช่างจะต้องเก็บงานตามชิ้นส่วนและมุมต่างๆ ให้เรียบร้อยด้วยครับ ด้วยคุณสมบัตินะครับของฟิล์มสติกเกอร์เกรดพรีเมียมนะครับจากทาง Ultimate Wrap จึงมั่นใจในคุณภาพของตัวฟิล์มได้เลยครับ และคราวนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูความรู้สึกของพี่ลิงที่เห็นรถครั้งแรกกันครับ ว่าจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราลองไปดูกันครับ
เฮ้ย เป็นไงตานี่รอเลยรอเลย ไปดูกันใกล้ๆหน่อย เป็นไง เป็นไง เฮ้ยรอเลยว่ะเฮ้ยเจ๋ง เฮ้ย พอติดเสร็จ สวยโคตร เป็นไง เฮ้ย เข้ากันหน้ากาก
MTCB.
และสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจการ wrap สติกเกอร์เปลี่ยนสีแบบนี้นะครับ หรือจะ wrap ใสกันรอย ก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาใน inbox ของเราได้เลยครับ และในคลิปหน้านะครับ ผมจะพาไปรีวิวผลิตภัณฑ์ชนิดใดนะครับ ติดตามชมได้ในเพจ Ultimate ครับ